Every Day with God Podcast เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปี กับนิกกี้และพิพพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ด วิธีอ่านและทำความเข้าใจพระคัมภีร์ ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดี บทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อที่ เก้า ถึงข้อที่ สิบห้า พระธรรมเอสรา บทที่ หนึ่ง ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สอง ข้อที่ หกสิบเจ็ด พระธรรมวิวรณ์ บทที่ แปด ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ เก้า ข้อที่ สิบสอง การอ่านพระคัมภีร์อาจเป็นเรื่องท้าทายสำหรับหลายคน เมื่อเจอกับข้อความที่เข้าใจยาก เราอาจมีคำถามว่าจะอ่านอย่างไรให้เข้าใจ หรือจะนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไร เมื่อเราอ่านและพยายามทำความเข้าใจพระคัมภีร์ เราจะมีผู้ช่วยจากสามแหล่งด้วยกัน แหล่งแรก คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเรา พระองค์ทรงสื่อสารกับประชากรของพระองค์ในประวัติศาสตร์ และยังคงทรงสื่อสารกับประชากรของพระองค์ในปัจจุบันด้วย ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สองข้อที่สิบสี่บอกเราว่า แต่คนทั่วไปจะไม่รับสิ่งเหล่านี้ ซึ่งเป็นของพระวิญญาณแห่งพระเจ้า เพราะว่าเขาเห็นว่าเป็นเรื่องโง่ และเขาไม่สามารถเข้าใจ เพราะจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ ก็ต้องวินิจฉัยโดยพึ่งพระวิญญาณ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้สอนเราให้เข้าใจความจริงฝ่ายวิญญาณ แหล่งที่สองคือ ความช่วยเหลือจากคริสตจักร เปาโลอธิษฐานในเอเฟซัสบทที่สามข้อที่สิบแปดว่า เพื่อท่านจะสามารถเข้าใจร่วมกับธรรมิกชนทั้งปวง การเข้าใจพระคัมภีร์ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเสมอไป บางครั้งเราต้องอาศัยมุมมองจากพี่น้องในคริสตจักรด้วย และแหล่งที่สามคือการใช้เหตุผลและความคิดของเรา ในพระธรรมโรมบทที่สิบสี่ข้อที่ห้ากล่าวว่า ขอให้ทุกคนมีความแน่ใจในความคิดเห็นของตนเถิด พระเจ้าประทานสติปัญญาให้เราใช้ในการทำความเข้าใจพระคำของพระองค์ ในการตีความพระคัมภีร์มีคำถามสำคัญสามข้อ ที่เราควรถามกับตัวเอง คำถามแรกคือ พระคัมภีร์กล่าวว่าอย่างไร เราต้องพยายามเข้าใจข้อความตัวอักษรก่อน แม้พระคัมภีร์เดิมจะเขียนในภาษาฮีบรู และอาราเมก และพระคัมภีร์ใหม่เขียนในภาษากรีก แต่การแปลภาษาในปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่มีความน่าเชื่อถือและถูกต้อง คำถามที่สองคือ พระคัมภีร์หมายความว่าอย่างไร ในการตอบคำถามนี้ เราต้องพิจารณาประเภทของงานเขียนในพระคัมภีร์ แต่ละเล่มมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่น พระคัมภีร์ที่ศึกษาด้วยกันวันนี้ เป็นวรรณกรรมหลายประเภท ได้แก่ พระธรรมสดุดีเป็นบทกวี พระธรรมเอสลาเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ และพระธรรมวิวรณ์เป็นวรรณกรรมเกี่ยวกับการสิ้นยุค ซึ่งแต่ละประเภทต้องอาศัยแนวทางการตีความที่แตกต่างกัน เมื่อเราอ่านพระธรรมสดุดี ซึ่งเป็นบทกวี เราไม่ควรตีความหมายอย่างตามตัวอักษร เช่น ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสอง กล่าวว่า เพื่อบรรดาบุตรชายของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อเขายังหนุ่มๆอยู่ จะเป็นเหมือนต้นไม้โตเต็มขนาด เพื่อบรรดาบุตรสาวของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะเป็นเหมือนเสาหัวมุม สลักออกมาตามแบบพระราชวัง นี่เป็นการเปรียบเทียบเชิงกวี ไม่ได้หมายความว่าเด็กชายจะกลายเป็นต้นไม้จริงๆ ส่วนในพระธรรมวิวรณ์ ซึ่งเป็นวรรณกรรมแห่งการสิ้นยุค เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ต้องตีความในวิวรณ์บทที่ แปด ข้อที่ สาม ถึงข้อที่ สี่ กล่าวถึงการที่ควันเครื่องหอมลอยขึ้นพร้อมกับคำอธิษฐานของธรรมิกชน นี้แสดงให้เห็นว่าคำอธิษฐานของเรามีความสำคัญ และพระเจ้าทรงได้ยิน ในขณะที่พระธรรมเอสลาเป็นงานเขียนเชิงประวัติศาสตร์ แต่ก็ยังต้องมีการตีความเหตุการณ์ เช่น ในเอสลาบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่ง ในปีแรกแห่งรัชกาลไซรัส กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย เพื่อพระวจนะของพระยาเวห์ที่ตรัสโดยปากของเยเรมีจะสำเร็จ พระยาเวห์ทรงเร้าใจของไซรัส กษัตริย์แห่งเปอร์เซีย ตรงนี้เราให้เห็นว่าผู้เขียนต้องการชี้ให้เราเข้าใจว่า พระเจ้าทรงทำงานผ่านกษัตริย์ไซรัสเพื่อให้คำพยากรณ์สำเร็จ และคำถามที่สามซึ่งเป็นคำถามที่สำคัญที่สุด คือจะนำเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร การอ่านพระคัมภีร์ ไม่ควรเป็นเพียงการเรียนรู้ทางปัญญา แต่ต้องนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิต จากพระธรรมเอสรา เราเรียนรู้ว่า พระเจ้าทรงมีจุดประสงค์สำหรับชีวิตของเราแต่ละคน เช่นเดียวกับ ที่พระองค์ทรงมีสำหรับเอสราและเนหามี ซึ่งแม้พวกเขาจะทำงานแตกต่าง แต่ท่าทีภายในใจของพวกเขาเหมือนกัน คือเห็นแก่พระสิริของพระเจ้า และประชากรของพระองค์ ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้ เพื่อใคร่ครวญว่า ผู้ช่วยทั้งสามแหล่งที่ศึกษาด้วยกันในวันนี้ ช่วยคุณให้สามารถประยุกต์ใช้พระวจนะของพระเจ้าในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นอย่างไรบ้าง ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณที่พระพรของพระองค์ สถิตอยู่เหนือคริสตจักร ประชากรผู้ซึ่งพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเขา เรานมัสการพระองค์ในวันนี้ และอธิษฐานขอพระพรของพระองค์เหนือครอบครัว การงาน หน้าที่ การรับใช้ เมืองที่เราอาศัย และประเทศชาติของเรา ขอบคุณสำหรับพระคำของพระองค์ และสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสอนเรา ขอทรงช่วยให้เราเข้าใจพระคำของพระองค์อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่ชีวิตของเราจะถวายเกียรติแด่พระองค์ในทุกสิ่งที่เราทำ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ